สวัสดีค่ะ นักเรียนชั้นประถมศึกษาปีที่ 6 ที่น่ารักทุกๆคนนะคะสำหรับวันนี้ในรายวิชาสังคมศึกษา เราจะมาเรียนหลักธรรมของพระพุทธศาสนาในหัวข้อไตรสิกขากันค่ะ เดี๋ยวถ้าเราพร้อมแล้วเราไปเริ่มเรียนกันเลยค่ะ
สวัสดีค่ะนักเรียน วันนี้คุณครูจะมาให้ความรู้เกี่ยวกับเรื่องไตรสิกขากันนะคะ ไตรสิกขา หมายถึง ไตรสิกขา แปลว่าสิกขาสาม หมายถึงข้อสำหรับศึกษา การศึกษาข้อปฏิบัติที่พึงศึกษา การฝึกฝนอบรมตนในเรื่องที่พึงศึกษาสามอย่าง คือ อธิศีลสิกขา อธิจิตตสิกขา และอธิปัญญาสิกขา ศีล หมายถึง สิกขาหรือการศึกษาที่ฝึกในด้านการสัมพันธ์ติดต่อปฏิบัติ จัดการกับสิ่งแวดล้อม ทั้งทางวัตถุและทางสังคม ทั้งด้วยอินทรีย์ต่างๆ และด้วยพฤติกรรมทางกาย วาจา พูดอีกอย่างหนึ่งว่า การมีวิถีชีวิตที่ปลอดเวรภัย ไร้การเบียดเบียน หรือการดำเนินชีวิตที่เกื้อกูลแก่สังคม และแก่โลก สมาธิ หมายถึง คือสิกขาหรือการศึกษาที่ฝึกในด้านจิต หรือระดับจิตใจ ได้แก่การพัฒนาคุณสมบัติต่างๆ ของจิต ทั้งในด้านคุณธรรม เช่น เมตตา กรุณา ความมีไมตรี ความเห็นอกเห็นใจ ความเอื้อเฟื้อเผื่อแผ่ ความสุภาพอ่อนโยน ความเคารพ ความซื่อสัตย์ ความกตัญญู ปัญญา หมายถึง ปัญญา คือสิกขาหรือการศึกษาที่ฝึกหรือพัฒนาในด้านการรู้ความจริง เริ่มตั้งแต่ความเชื่อที่มีเหตุผล ความเห็นที่เข้าสู่แนวทางของความเป็นจริง การรู้จักหาความรู้ การรู้จักคิดพิจารณา การรู้จักวินิจฉัยไตร่ตรอง ทดลอง ตรวจสอบ ความรู้ความเข้าใจ ความหยั่งรู้เหตุผล การเข้าถึงความจริง การนำความรู้มาใช้แก้ปัญหา และคิดการต่างๆ ในทางเกื้อกูลสร้างสรรค์ สำหรับวันนี้คุณครูขอตัวลาไปก่อน ไว้เจอกันใหม่นะคะเด็กๆ